ต้องขออนุญาตท่านทุกท่านนะคะขณะนี้นะคะท่านประธานใน ท่านพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณประรำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและท่านกำลังเดินไปทักทายหัวหน้าส่วนราชการนะคะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะคะบริเวณประรำพิธีค่ะ
เดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะคะถอยหลังนิดนึงนะคะพี่ครับพี่ครับ ถอยหลังนิดนึงนะคะถอยหลังนิดนึงนะคะ
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะท่านทุกท่านนะคะได้อยู่ในพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นท่องเที่ยวปลอดภัยสืบสานประเพณีไทยมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราชประเพณีไทยมหาสงกรานต์ในปีนี้ค่ะซึ่งเป็น
แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานใน ดิฉันพันตำรวจตรีหญิงประภัสสรไม่ทุกข์สารวัตรกองกำกับการ3กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว1นำกำลังพลประกอบด้วยข้าราชการตำรวจกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรมเจ้าท่ากรมการท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่เทศกิจมาเพื่อเข้าร่วมพิธีปล่อยแถวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในห้วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2568 มีจำนวนทั้งสิ้น 142 นาย บัดนี้พร้อมแล้วค่ะ
ครับก็ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ
มือลง
พลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกคำ
ตามระเบียบ พัก
ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวรายงาน
ชาติ อธิบดีกรมการท่องเที่ยว รองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้แทนหน่วยงานแขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมในนามของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ขอขอบคุณท่านพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถว สร้างความเชื่อมั่น ท่องเที่ยวปลอดภัยสืบสานประเพณีไทย มหาสงกรานต์ 2568 ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการยกระดับความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวตระหนักถึงความสำคัญด้านความปลอดภัย ได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานราชการรวมทั้งภาคีเครือข่ายและอาสาสมัคร จึงได้จัดให้มีการปล่อยแถวพร้อมกันทั่วประเทศ 32 สถานี ใช้กำลังพล 2,500 นายเพื่อสร้างความมั่นใจและพร้อมสำหรับการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรกระผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กรุณา ทำพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่น สืบสานประเพณีไทย มหาสงกรานต์ 2568 ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยว รองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้แทนหน่วยงาน แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการปล่อยแถว สร้างความเชื่อมั่น ท่องเที่ยวปลอดภัย สืบสานประเพณีไทย มหาสงกรานต์ 2568 ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ เพื่อนำประเทศไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ สร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น รัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่น ท่องเที่ยวปลอดภัย สืบสานประเพณีไทย มหาสงกรานต์ 2568 ณ บัดนี้
แสดงความเคารพรองผู้
ต้องขอบพระคุณท่านประธาน
ในวันนี้นะครับจะใช้การกดสัญญาณปุ่ม เพื่อเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้น ในการปล่อยแถว และเพื่อให้พิธีสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติในทหารมั่นคง เกียรติสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยจะมีวัน เกียรติตำรวจของไทยเกียรติในทหารมั่นคง
ประกอบด้วยกำลังพลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้แก่กองบัญชาการตำรวจนครบาลกองกำกับ นะคะ สน.ชนะสงครามสน.พระราชวังค่ะและกำลังพลจาก ตรวจคนเข้าเมืองค่ะ กองบังคับการปราบปรามนะคะกองบัญชาการสอบสวนกลางนะคะและกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะและหน่วยงานภาคีเครือข่ายในภาครัฐนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะจากสำนักงานเขตพระนครค่ะกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะซึ่งบูรณาการมาในทุกภาคส่วนนะคะในกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะคะท่านจตุรนต์ ภักดีวนิชก็ได้เดินทางมาด้วยตัวเองด้วยนะคะรวมถึงผู้แทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะผู้แทนจากอปท.นะคะและในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะรวมถึงสำนักงานเขตพระนครค่ะ
อาสาสมัคร เป็นอาสาสมัครนะครับอาสาสมัครของจักรยาน อาสาสมัครต้องดูเนี่ยพี่เขา
และในหน่วยงานข้างเคียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ในวันนี้นะคะท่านผู้บังคับบัญชาจาก
ข้างล่างครับ ขอบคุณมาก ทางน้ำ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะท่านผู้บังคับการตม.1 นะคะก็ได้เดินทางมาด้วยตัวเองด้วยนะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยว
แน่
พูดภาษาจีนหน่อยได้ไหม
เน้น ช่างภาพกูเน้นตำรวจ
แต่ว่าไง
และในส่วนของนครบาลนะคะได้มีเที่ยวค่ะ ในส่วนของราชมนตรีนะคะก็จะมีน้องๆนะคะจาก K9 มาด้วยค่ะ
ร้อนครับวิ่งมาร้อนทีเดียวทุกคน
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะคะในการกู้ภัยแล้วก็มาร่วมพิธีนะคะกับความเคลื่อนไหวแล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะคะในช่วงตลอดระยะเวลา
นี่ รอบนี้เตรียมไว้ 100คันนะครับ จักรยานมาหมดแล้วแล้วช่วงนี้กำลังฝึกซ้อม เนี่ยจักรยาน 100คันที่จะลงไปอยู่สถานีให้หมดเลยครับของที่เตรียมเอาไว้ครับ
มหาสงกรานต์ในวันนี้นะคะ ค่ะรวมถึงกองปราบปรามนะคะปปปนะคะก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะคะส่งกำลังมา
ครับ ประมาณ 1,800 นายครับ
ประกอบพิธีในวันนี้ด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
มากครับ
และในลำดับถัดไปนะ
ครับก็ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับนางสาวหทัยสุวรรณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งการให้ข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับ ดูแลรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวซึ่งจะเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันหยุดประเพณีมหาสงกรานต์ประจำปี 2568 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งประเพณีมหาสงกรานต์ถือว่าเป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่ ของประชาชนชาวไทยที่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติและคนไทยเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรารวมตลอดถึงคนไทยเราที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานก็จะกลับภูมิลำเนาของตนเอง ซึ่งจะมีการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลเป็นจำนวนหลายวันซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะจัดกิจกรรมที่มีความแตกต่างและก็หลากหลายกันไปนอกเหนือจากประเพณีรดน้ำดำหัวแล้วจะมีประเพณีกิจกรรมทางวัฒนธรรมศาสนาต่างๆจำนวนมากมาย จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยของเรา ตำรวจชาติจึงได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ บูรณาการประสานงานการทำงานร่วมกันตั้งแต่การอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับทุกเส้นทางในประเทศไทยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นทางที่ออกจากกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะไปทางภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคใต้เราก็จะมีการตั้งจุดตรวจด่านตรวจตามเส้นทางหลักต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางหากพบนะครับ จุดตรวจด่านตรวจท่านง่วงนอนหรืออยากจะพักผ่อนนะทุกจุดตรวจด่านตรวจทุกตู้ยามต่างๆ จะมีเจ้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ให้ความสะดวกอำนวย ชี้แนะเส้นทางให้กับทุกท่านทั้งหลายนะครับ รวมตลอดถึงการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆข้าราชการตำรวจและหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะจัดเจ้าที่กำลังดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้การท่องเที่ยวมหาสงกรานต์นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ครับแล้วในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ไม่ทราบว่าได้มีมาตรการวางแผนงานอย่างไรไหมครับในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้ประชาชนครับ
ตำรวจท่องเที่ยวถือเป็นหน่วยงานหลักเลยนะครับ ที่ ต้องดูแลนักท่องเที่ยวตามสถานที่เที่ยวท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ที่มีการจัดงานประเพณีนะครับมหาสงกรานต์ซึ่งขณะนี้เนี่ย ทุกจังหวัดนะจะมีสถานที่จัดงานประจำจังหวัดของตัวเอง ประจำหมู่บ้านประจำอำเภอตำรวจท่องเที่ยวจึงเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว โดยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เช่นตำรวจพื้นที่นะครับตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ รวมถึงฝ่ายปกครองนะครับ ที่ต้องทำงานร่วมกันสาธารณสุขด้วยนะฮะทั้งหมดนะต้องทำงานร่วมกันบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะกรมการท่องเที่ยวการกีฬาการเจ้าท่าทางน้ำนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับตำรวจท่องเที่ยวจะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
แล้วไม่ทราบว่าทางตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ได้มี ผมได้ยินมาว่ามีการทำแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อดูแลให้ความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวไม่ทราบว่ามีแผนงานยังไงฮะทำยังไงฮะ
ครับในรายละเอียดของการแอปประชาสัมพันธ์นะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะอยากให้ทางกรมการท่องเที่ยวท่านผู้บัญชาการชี้แจงให้กับน้องสื่อมวลชนทราบ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เรามีแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police นะครับ ก็ขอให้สื่อมวลชนนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เขาจะสามารถติดต่อตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับ และกรณีเหตุฉุกเฉินสามารถที่จะ SOS หาตำรวจท่องเที่ยว และเมื่อเขานะครับ กรณีหลงทางหรือว่าแจ้งเหตุช่วยเหลือ แชร์ location มาให้เรานะครับ เราจะสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ทันท่วงทีนี่คือเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วสามารถที่จะในเรื่องของการแจ้งข่าวนะครับ ข้อห้ามข้อปฏิบัติให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับ ในช่วงที่เดินทางเข้ามาก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวครับ
จากทางกรมกระทรวงการท่องเที่ยวครับชี้แจงครับ
และในส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับไม่ทราบว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยเฉพาะกรมการท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้เชิญผู้แทนของสมาคมด้านการท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ต่างๆเนี่ยได้มาชี้แจงแนวทางปฏิบัติไปทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ให้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลนักท่องเที่ยว ช่วงที่มีการเดินทางช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยเนี่ยเดินทางกันมาก ก็จะเป็นตัวเร่งให้เกิดความไม่ปลอดภัยในที่ต่างๆนะครับ ก็ขอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้ช่วยกันเฝ้าระวัง แล้ว ก็ทำงานร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นรถที่
นี่คือ สงกรานต์นะครับ ผู้บัญชาการ ตำรวจ ท่องเที่ยว
ครับหนึ่งสอง ตรงกลางเลยครับ หนึ่งสองครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง
มาจากเมืองอะไร ยูนานพูดไทยได้ดิเดินข้างในแจก ยูนานพูดไทยได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ประกบเลยประกบเลย ได้ครับเดินเดินแจกเลยครับ
เดินแจกได้ครับ
แถวนี้เลยครับผม
มาจากยูนนานเหมือนกัน
อยู่นานอยู่นาน
ค่ะ